นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ การพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้วยกิจกรรมชุมนุม โครงงานอาชีพ โดยใช้ เอส ดับเบิลยู ดี Eco Model ผมนายชัยวัฒน์ จิตอามาตย์ ครูโรงเรียนสว่างแดนดิน ความสำคัญของผลงาน โรงเรียนได้ดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ เพื่อปลูกฝังให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการปลูกฝังคุณธรรม ได้แก่ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ อุดมการณ์คุณธรรม การผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี เป็นกิจกรรมหนึ่งที่โรงเรียนจะต้องขับเคลื่อนตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ การผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ผู้บริหาร ครู ต้องศึกษาหลักการ แนวคิดทฤษฎี และผลการวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องแล้วนำมาผสมผสานกับประสบการณ์ของตนเอง เพื่อผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ให้เหมาะสมกับโรงเรียน ปัจจัยความสำเร็จของการผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีในโรงเรียนคุณธรรม ต้องมีนโยบายที่ชัดเจนในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมนักเรียนให้ได้รับการพัฒนาจนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม และมีเจตคติที่ดีในการพัฒนาคุณธรรมอัตลักษณ์ จุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และมีทักษะในการบริหารจัดการโครงงานอาชีพ สอง เพื่อผลิตพัฒนาจำหน่ายผลิตภัณฑ์โครงงานอาชีพ สาม เพื่อพัฒนาคุณลักษณะโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ให้แก่นักเรียนของโรงเรียนสว่างแดนดิน ผ่านกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ การพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้วยกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ โดยใช้ เอส ดับเบิลยู ดี Eco Model S Student หมายถึงกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพที่เกิดขึ้นจากนักเรียน W Work Process หมายถึงกระบวนการทำงาน D Development หมายถึงการพัฒนางานให้เกิดความหลากหลายของงาน E Efficient หมายถึงผลงานชิ้นงานที่มีประสิทธิภาพ C Check หมายถึงการตรวจสอบปฏิบัติงานตามแผน O Occupation นำสู่อาชีพ การดำเนินงานตามกระบวนการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้วยกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ โดยใช้ เอส ดับเบิลยู ดี Eco Model มี สาม ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นวางแผน ศึกษาแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ศึกษากิจกรรมที่เกี่ยวข้องในการดำเนินกิจกรรม กำหนดแผนงานวิธีการดำเนินกิจกรรม สอง ขั้นดำเนินการ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ ครูแจ้งรายละเอียดโครงการกิจกรรม และให้ความรู้เกี่ยวกับนักเรียน กระบวนการจัดกิจกรรมชุมนุม ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการกลุ่ม เป็นหมู่คณะในการปฏิบัติงานกลุ่ม พัฒนางานให้เกิดความหลากหลายของงาน นักเรียนสร้างสรรค์ชิ้นงาน สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ ให้เกิดผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีการตรวจสอบขั้นตอนการทำงานตามรูปแบบการปฏิบัติงาน และนักเรียนสามารถสร้างอาชีพหารายได้ระหว่างเรียน สาม ขั้นประเมินผลและพัฒนา นักเรียนสามารถถอดบทเรียนภายหลังกิจกรรมชุมนุมได้ นักเรียนวัดผลและประเมินผลในกิจกรรมชุมนุมของตนเอง และสามารถสรุปผลการดำเนินงาน เพื่อในการพัฒนาปรับปรุงการดำเนินงาน ให้ข้อคิดและระบุจุดที่ควรพัฒนาให้แก่นักเรียน เพื่อการพัฒนาและปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ผลการดำเนินงาน และประโยชน์ที่ได้รับ ได้กระบวนการพัฒนาการจัดกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ โดยใช้ เอส ดับเบิลยู ดี Eco Model ในกิจกรรมโครงงานอาชีพ นักเรียนในชุมนุม ได้รับการเรียนรู้แบบโครงงาน มีความสามารถในการแก้ปัญหา หลังการเรียนสูงกว่าเกณฑ์ร้อยละหกสิบของคะแนนเต็ม อย่างมีนัยสำคัญ ทั้งนี้อาจเป็นเพราะการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน ครูได้สอดแทรกกิจกรรมที่ทำให้นักเรียนได้ฝึกการแก้ไขในการคิดหัวข้อหรือปัญหาที่จะศึกษา และขั้นตอนการลงมือทำ โดยครูเน้นให้นักเรียนฝึกแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน ประโยชน์ที่ได้รับ ประโยชน์ต่อนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาในการเรียนรู้แบบโครงงานอาชีพ เกิดคุณลักษณะของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และเกิดรายได้ระหว่างเรียนจากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงงานอาชีพ ประโยชน์ต่อครู ครูได้กระบวนการพัฒนาการจัดกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ โดยใช้ เอส ดับเบิลยู ดี Eco Model ในกิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ ประโยชน์ต่อโรงเรียน โรงเรียนได้กระบวนการพัฒนากิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ ปัจจัยความสำเร็จ กระบวนการพัฒนากิจกรรมชุมนุมโครงงานอาชีพ ดำเนินงานโดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในขั้นตอนการดำเนินทุกกระบวนการ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำชุมชน ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนสว่างแดนดิน การดำเนินกิจกรรมที่มีลักษณะเป็น Active Learning ที่สามารถบูรณาการสาระการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย จึงทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ การเผยแพร่ผลงาน ได้เผยแพร่ที่เป็นรูปเอกสารในสิ่งตีพิมพ์รูปภาพวิดีโอ ในช่องทางการประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน และยังได้รับการยอมรับให้เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ในหน่วยงานอื่นๆ เช่น โรงเรียนมัธยมวานรนิวาส เป็นต้น